ครับต่อไปเป็นเนื้อหาในเรื่องของนะครับอนุพันธ์อันดับสูงนะครับตัวอย่างข้อนี้นะครับบอกว่ากำหนดฟังก์ชัน y เท่ากับ fx เท่ากับ รากที่สองของ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสองนะครับจงหาความชัน ของเส้นสัมผัสเส้นโค้งของ f prime ที่จุดหนึ่ง ห้าส่วนสามนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าจงหาความชัน ความชันก็คือดิฟหนึ่งครั้งใช่ไหมครับดิฟหนึ่งครั้ง ถูกไหมครับ แล้วของเส้นสัมผัสเส้นโค้งของ f prime อีกทีหนึ่งแสดงว่าในนี้มันดิฟไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วเราจะไปหาความชันของ f prime ก็คือต้องดิฟอีกครั้งหนึ่งเข้าไปแสดงว่าข้อนี้เหมือนเราหาอนุพันธ์อันดับที่สองนะครับหรือดิฟสองครั้งนั่นเองถูกไหมครับแล้วที่จุดอะไรครับหนึ่ง ห้าส่วนสามเนี่ยมีความชันเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาหาความชันใช่ไหมครับ เราก็ไปหาอะไรก่อนครับดิฟหรือหาอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งก่อน เพราะนั้นความชัน ของ เส้น สัมผัส เส้นโค้ง ของ f prime อ่าจะได้เท่าไหร่ครับจะได้อะไรนั่นเองก็คือ f prime prime ถูกไหมครับ หนึ่ง สองครั้ง นะครับก็คือเราไปหาดิฟกี่ครั้งนั่นเองครับดิฟสองครั้งเองหรือ d กำลัง สอง y by dx กำลังสองนั่นเองนะครับเพราะนั้นความชันก็คือดิฟหนึ่งครั้งนั้นนะครับของเส้นโค้งของ f prime ซึ่งดิฟอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นความชันตรงนี้ก็ไปดิฟเพิ่มเข้าไปไปดิฟครั้งที่สองเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็ต้องหาอะไรก่อน ดิฟครั้งที่หนึ่งก่อนแล้วดิฟครั้งที่หนึ่งทำไงครับซึ่งข้อนี้จะเป็นกฎลูกโซ่เห็นไหมครับเราบอกว่า y เท่ากับตัวนี้ลองทำเป็น กำลังสองตัวนี้นะครับทำเป็นกำลังเท่าไหร่ครับ รากที่สองคือกำลังหนึ่งส่วนสองก่อนปรับรูปนิดหนึ่งแล้วมาดิฟครับการดิฟแบบนี้คือการดิฟแบบอะไรครับ กฎลูกโซ่ถูกไหมครับอ่ะขอเขียน f fx ก่อนแล้วกันนะครับ เราก็บอกว่า fx เท่ากับอะไรครับเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราหา f prime x ก็คือใช้ดิฟแบบไส้ในถูกไหมครับตรงนี้ไส้ใน ดิฟแบบไส้ในชัดเจนมากเพราะมีไส้ในไม่ใช่ x ตัวเดียวเพราะนั้นเราต้องดิฟแบบไส้ในอ่าเพราะนั้นการดิฟแบบไส้ในทำไงก็ เหมือนเราดิฟปกติครับ ตบหนึ่งส่วนสองลงมาและตัวนี้ ก็กำลังเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง และก็ดิฟไส้ในเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเขาเรียกดิฟแบบไส้ในเนาะก็ดิฟ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสองเข้าไป อ่ะได้เท่าไหร่ครับ กลายเป็นอ่ะ diff ตัวหลังก่อนได้ หก x บวกสี่ งั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น หก x บวกสี่ หารด้วยทั้งหมดนี้หารด้วย สอง คูณกับอ่าตัวนี้กำลังลบหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับเวลาลบกันหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งได้ลบหนึ่งส่วนสองเราก็เอากำลังมาอยู่ข้างล่างเลยเป็น สาม x กำลังสอง บวก สี่ x บวกสองกำลังหนึ่งส่วนสอง เมื่อกี้เป็นลบถูกไหมครับพอเราเอามาอยู่ข้างล่างกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสอง บวกหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นอะไรตัดได้ตัดนะครับตัวบนเห็นไหมครับถ้าเราเอาสองไปหารต่อ กับ หก x บวกสี่เหลือ สาม x บวกสอง แล้วก็หารด้วย สาม x กำลังสองบวก สี่ x บวกสอง ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง อันนี้คือ f prime x ที่เราได้ นะครับที่เราได้จากการดิฟครั้งที่หนึ่งนะครับแต่เราจะหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งของ f prime อีกทีหนึ่งก็คือเราต้องไปหาอนุพันธ์อันดับที่สองของ f ของ fx นั่นเองเพราะนั้นเราก็หา f prime prime x ต่อเลย แล้วพอได้คำตอบเราก็แทนเขาบอกที่จุดหนึ่ง ห้าส่วนสามก็แทนหนึ่งลงไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการดิฟครั้งที่สองเป็นการดิฟแบบผลหารละ เพราะมีเศษกับมีส่วนเห็นไหมครับอ่ามีเศษกับมีส่วนอ่ะเพราะฉะนั้นการดิฟผลหารสูตรมาเลยล่างใช่ไหมครับ ดิฟบน อันนี้คือล่างก่อน กำลังหนึ่งส่วนสอง ดิฟบนก็คือดิฟใครครับ ดิฟ สาม x บวกสอง ลบบนใช่ไหมครับลบบนก็คือ สาม x บวกสอง ดิฟล่าง ดิฟล่างก็คือดิฟตัว สาม x กำลังสองบวก สี่ x บวกสองกำลัง หนึ่งส่วนสองนะครับตัวนี้เข้าไปและหารด้วยล่างกำลังสอง ล่างกำลังสองก็คือ สาม x กำลังสอง บวก สี่ x บวกสอง ทั้งหมดเนี่ย กำลังหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองอีกรอบหนึ่งตามสูตรล่างหารด้วยล่างกำลังสอง นะครับกำลังสองตัดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีกำลังหนึ่งส่วนสองละครับเพราะฉะนั้นได้เป็น สาม x กำลังสองบวก สี่ x กำลังหนึ่งส่วนสองดิฟตัวนี้ได้สามครับมาดิฟตัวนี้ก่อน ได้สามนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เอาสามไว้ข้างหน้าเลยสามคูณกับ สาม x กำลังสองบวก สี่ x บวกสองกำลังหนึ่งส่วนสอง ลบอ่าตัวนี้ตัวนี้ได้ สาม x บวกสอง ดิฟตัวนี้เป็นดิฟแบบอะไรอีกครับ ดิฟตัวนี้ครับดิฟแบบไส้ในอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็น หนึ่งส่วนสองคูณ สาม x กำลังสอง บวก สี่ x บวกสองนะครับมีซ้อนการดิฟไส้ในด้วยแล้วก็ดิฟใครเข้าไปอีกดิฟไส้ในคือ สาม x กำลังสองบวก สี่ x บวกสองนะครับ เห็นเห็นว่าตัวนี้มีไส้ในตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่เพราะฉะนั้นต้องดิฟแบบไส้ในอีกครั้งหนึ่งนะครับและทั้งหมดเนี่ยหารด้วย สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสองไม่มีกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับเพราะยกกำลังสองไปละนะครับอ่าแล้วก็ดิฟนะครับให้เสร็จสมบูรณ์ครูจะไม่คูณเข้าไปนะครับติดไว้สภาพนี้คือสามคูณ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสองกำลังหนึ่งส่วนสองลบกับตัวนี้ครับอ่าดิฟตัวหลังสุดนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยได้สัก หก เอ็กซ์ บวกสี่ถูกไหมครับงั้นตัวนี้กลายเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสองคูณ หก เอ็กซ์ บวกสี่ถูกไหมครับแล้วคูณกับหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองตัวนี้อ่ะเอางี้แล้วกันหนึ่งส่วนสองไปตัดตัวนี้เดี๋ยวเราตัดเลยแล้วกันก็ได้อ่าสามกับสองถูกไหมครับตรงนี้อ่าดิฟตัวนี้ได้แล้วนะครับเป็น หก เอ็กซ์ บวกสี่นะครับแล้วก็คูณกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสองซึ่งคือตัวนี้นั่นเองครับครูขอมาไว้ข้างหลังตรงนี้นะครับโอเคนะครับอ่าแล้วหารด้วยอะไรครับหารด้วยตัวนี้ตัวนี้อ๋อขออภัยครับเมื่อกี้ต้องติดลบหนึ่งส่วนสองด้วยถูกไหมครับตัวนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นกำลังลบหนึ่งส่วนสองเอาไปอยู่ข้างล่างเลยดีกว่าถ้างั้นถ้าติดลบหนึ่งส่วนสองขออภัยนะครับตัวนี้ครูขอไปไว้ข้างล่างอ่าลำไปไว้ข้างล่างเลยนะครับจะง่ายกว่านะครับเพราะมันเป็นมันเป็นติดลบนะครับเลขชี้กำลังหารด้วยอะไรครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับตัวนี้นะอ่าแล้วทั้งหมดเนี่ยหารด้วยอะไรอีกรอบหนึ่ง สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสี่ อ่า สี่ เอ็กซ์ บวกสองที่อยู่ข้างล่างอยู่แล้วเป็นส่วนอยู่แล้วนะครับอ่าคราวนี้เพื่อไม่ให้เกิดความยุ่งยากเนี่ยเราสามารถที่จะแทนอะไรลงไปได้เลยครับแทนเขาบอกว่าที่จุดใช่ไหมครับหนึ่ง ห้าส่วนสามนะเพราะฉะนั้นเราแทนอะไรลงไปเลยที่จุดหนึ่งกับห้าส่วนสามเราก็แทน x ด้วยหนึ่งลงไปเลยนะครับที่ f prime prime x ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบเลยนะครับว่าความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งของ f prime x เนี่ยก็คือ diff ครั้งที่สองเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นครูก็แทน f prime prime หนึ่งเลยนะครับเท่ากับสามคูณกับสามคูณหนึ่งกำลังสองเราติดยาวๆนี้ไว้เลยนะครับเราไม่ต้องไปรวมพจน์อะไรละนะครับเพราะว่าคิดเป็นตัวเลขมันจะง่ายกว่าอ่าตัวนี้ก็กลายเป็นสามคูณหนึ่งบวกสองถูกไหมครับคูณกับหกอ่าตัวนี้ก็เป็น สาม เอ็กซ์ บวกสองเช่นกันถูกไหมครับเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสองเช่นกันอ่าตัวนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ บวกสองก็เป็นสามคูณหนึ่งบวกสองเช่นกันซึ่งเราจะทำเป็นกำลังสองเลยก็ได้นะครับแล้วก็หารด้วยตัวนี้คือสามคูณหนึ่งกำลังสองบวกสี่คูณหนึ่งบวกสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับและหารด้วยหารด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับสามคูณด้วยหนึ่ง กำลังสองบวกสี่คูณหนึ่ง บวกสองนะครับ จะเห็นว่าชุดของตัวเลขที่แทนเนี่ยจะเหมือนกันคือชุดตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้และตรงนี้ และก็ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราหาคำตอบที่ใดที่หนึ่งแล้ว เราก็เอามามาแทนค่าตามนี้เลยนะครับ เพราะมันคือค่าเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้สามคูณเท่าไหร่ครับ เก้ากำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ ตัวนี้ เหลือแค่นี้แล้วนะครับ ลบกับตัวบนได้ ห้า ห้า ยี่สิบห้าถูกไหมครับ แรกได้ห้าพจน์ที่สองก็ได้ห้า และหารด้วยอะไรครับเก้ากำลังหนึ่งส่วนสอง อีกครั้งหนึ่งตัวนี้ ถูกไหมครับ ก็คือฐานเดียวกัน แล้วก็หารเก้าอีกครั้งหนึ่งเพราะค่าเดียวกัน นะครับคำตอบได้ ตัวนี้ได้สาม สาม เก้า เก้าลบยี่สิบห้าส่วนสามถูกไหมครับ ส่วนเก้า ก็คือ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดยกลบห้าก็เหลือสอง ส่วนสามหารเก้าตอบสองส่วนเท่าไหร่ครับ ดึงสามลงไปข้างล่าง กดสามไปข้างล่างก็เป็นยี่สิบเจ็ดนั่นเอง อันนี้คือ f prime prime ที่หนึ่งหรือถ้าเราทวนจากโจทย์ก็คืออะไรครับ ค่าของอะไรนะ อ่าค่าของ ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งของ f prime ที่จุดหนึ่งห้าส่วนสามเพราะฉะนั้นเราก็คือหาอะไรครับ อนุพันธ์อันดับที่สองนั่นเอง แล้วก็แทน x ด้วยหนึ่งลงไป ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือความชันนะครับของ f prime อีกทีนะครับ ก็กลายเป็นสองส่วนยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบของข้อนี้นะครับ